ค่ะคุณหมอคะพอดีว่าได้ยินมาว่าการผ่าตัดสมองค่ะช่วยให้หายสั่นนะคะอันนี้จริงหรือเปล่าคะแล้วอันตรายไหมคะ
ครับจริงๆคุณนุ่นอย่างนี้คือการผ่าตัดรักษาโรคพาร์กินสันเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นการรักษาทางเลือกอันหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะครับและการผ่าตัดที่ใช้ในปัจจุบันโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการกระตุ้นสมองส่วนลึกด้วยไฟฟ้าชื่อยาวนิดนึงเนาะแต่ตีความหมายดีๆนะกระตุ้นนะครับสมองส่วนลึกด้วยไฟฟ้านะครับศัพท์ภาษาอังกฤษก็ deep brain stimulation ตรงไปตรงมาเลยนะครับสมองส่วนลึกใช่ไหมครับก็คือเป็นสมองที่ควบคุมในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับใช้ไฟฟ้านะครับก็ต้องมีการใส่สายอิเล็กโทรดเข้าไปในสมองในบริเวณที่แพทย์จะต้องทำการกระตุ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นการผ่าตัดอันนึงนะครับที่เป็นทางเลือกในผู้ป่วยพาร์กินสัน ที่มีปัญหาของการตอบสนองต่อยาไม่สม่ำเสมอ คำว่าไม่สม่ำเสมอหมอพูดหมายถึงว่าอย่างไรและอย่างเช่นว่ายาออกฤทธิ์สั้นลงเรื่อยๆอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้เนาะผู้ป่วยต้องใช้ยาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้มีผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยอันนี้คือเกณฑ์ที่แพทย์จะใช้ในการประเมินผู้ป่วยสำหรับการผ่าตัดนะครับคราวนี้แพทย์จะดูง่ายๆยังไงว่ามีเกณฑ์อะไรที่พอเราบอกคร่าวๆได้ไหมว่าผู้ป่วยท่านนั้นเนี่ยควรจะได้รับการผ่าตัดหรือควรได้รับการประเมินนะครับมีเกณฑ์คร่าวๆนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นแบบนั้นและผู้ป่วยทุกรายจะต้องไปผ่าตัดไม่ใช่นะครับเป็นเกณฑ์คร่าวๆนะครับอย่างแรกสุดคือรับประทานยาเกิน5ครั้งต่อวัน นะครับนั่นคือประเด็นที่1นะครับอย่างที่2นะครับมีช่วงยาที่หมดฤทธิ์และมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันมากกว่า2ชั่วโมงต่อวัน นะครับที่2นะอันที่3คือมีช่วงยาที่รับประทานไปแล้วตัวยุกยิกนะครับก็คือมีตัวสายไปมาที่มีผลต่อชีวิตประจำวันมากกว่า1ชั่วโมงต่อวันนะครับเกณฑ์อันนี้เป็นเกณฑ์คร่าวๆนะครับเวลาแพทย์จะดูว่าคนไข้คนนี้เนี่ยแพทย์ควรจะพูดถึงเรื่องของการผ่าตัดหรือเปล่าคราวนี้การผ่าตัดไปทำอะไร การผ่าตัดพูดง่ายๆคือทำให้ช่วงยาออกฤทธิ์นั้นยาวขึ้นนะครับยาวขึ้นโดยที่ไม่ได้ใช้ปริมาณยาที่เพิ่มขึ้นนะครับและผู้ป่วยไม่ได้ทานยาที่ถี่ขึ้น ในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนผ่าตัดสิ่งที่สำคัญเลยแพทย์จะต้องเลือกผู้ป่วยให้เหมาะสม แพทย์จะต้องดูด้วยว่าผู้ป่วยท่านนั้นเนี่ยรับประทานยาไปแล้วยายังออกฤทธิ์ดีอยู่ช่วยอาการอยู่แต่ว่าช่วงระยะเวลามันสั้นคนไข้ทานยาถี่พูดง่ายๆอย่างนี้นะครับและร่างกายโดยทั่วไปแข็งแรงนะครับไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเยอะแยะในลักษณะแบบนี้เป็นต้นนะครับด้วยเกณฑ์ดังกล่าวตรงนี้นะคุณนุ่นถ้าเราพูดในลักษณะแบบนี้ช่วยทำให้ช่วงที่ยาออกฤทธิ์ดีขึ้นใช่ไหมครับยาวขึ้นโดยที่คนไข้ไม่ได้รับประทานยามากขึ้นหรือถี่ขึ้น ถ้าอาการของผู้ป่วยท่านนั้นโดยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของอาการสั่น อาการสั่นก็จะดีขึ้นไปด้วย นะครับตรงนี้จุดนี้ถ้าอาการที่ผู้ป่วยท่านนั้นมีปัญหาโดยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของแข็งเกร็งเคลื่อนไหวช้าอะไรต่างๆอาการเหล่านั้นก็จะดีขึ้นไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นแพทย์จะดูเลยว่าเวลารับประทานยาและยาออกฤทธิ์เนี่ยอาการอะไรที่หายไป อาการอะไรที่หายไปก็มักจะเป็นอาการที่ดีขึ้นด้วยการผ่าตัดกระตุ้นสมองส่วนลึกด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับคราวนี้มันมีเรื่องของรายละเอียดนะคุณนุ่นวิธีการกระตุ้นมีการตั้งค่าอะไรต่างๆตรงนั้นหมอคงไม่ขอลงรายละเอียดอันนั้นเป็นหน้าที่ของแพทย์ผู้ทำการรักษานะครับในจุดตรงนั้นและขอเสริมอีกนิดนึงคุณนุ่นว่า เวลาผ่าตัดผู้ป่วยในแต่ละรายเนี่ยนะครับแพทย์ก็จะเช็คเลยนะครับว่าในห้องผ่าตัดนะต้องบอกว่าในห้องผ่าตัดว่าเวลาเราเขาใส่สายอิเล็กโทรดเข้าไปในสมองเขาจะกระตุ้น ดูนะครับผมว่าและดูซิอาการต่างๆที่ผู้ป่วยเขามีปัญหาเนี่ยดีขึ้นในห้องผ่าตัดด้วยหรือเปล่า อันนี้เป็นอีกอันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นจะมีการเช็คหลายขั้นตอนนะเช็คตอนการรับประทานยานะครับดูตอนการรับประทานยาเช็คด้วยตอนห้องผ่าตัดนะครับและเช็คด้วยว่าพอกระตุ้นแล้วไม่มีผลข้างเคียงอื่นๆนะครับเพราะว่าบางทีเวลาเรากระตุ้นสมองด้วยไฟฟ้าคิดง่ายๆว่ามันจะมีกระแสไฟฟ้าที่ออกไปที่บริเวณสมองนะครับในส่วนที่มีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวและบางครั้งเนี่ยกระจายไปยังบริเวณสมองส่วนอื่นๆก็จะทำให้ผู้ป่วยอาจจะมีภาวะข้างเคียงอื่นๆด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นการตรวจที่ระวังนะครับแล้วก็อีกอันนึงท้ายสุดนะคุณนุ่นก็คือว่าการกระตุ้นสมองส่วนลึกด้วยไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่ไปเอาไฟฟ้าช็อตผู้ป่วยนะผู้ป่วยบางรายมาบอกว่าโอ๊ยถูกไฟฟ้าช็อตตลอดอะไรอย่างนี้เป็นอันตรายเดี๋ยวสมองไหม้อะไรต่างๆอันนี้ไม่ใช่นะครับมันเป็นการใช้การกระตุ้นด้วยไฟฟ้าที่มีความถี่นะครับและมีปริมาณที่เหมาะสมนะครับและเป็นการปรับสมดุลของวงจรการเคลื่อนไหวในผู้ป่วยแต่ละรายให้มีความสมดุลมากขึ้นทำให้ผู้ป่วยนั้นอาการดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบง่ายๆนะคุณนุ่นพูดมายาวนิดนึงถ้าผู้ป่วยท่านนั้นมีอาการสั่น เป็นอาการหลักของเรื่องพาร์กินสันนะครับและเข้าเกณฑ์อย่างที่หมอพูดถึงเมื่อกี้นี้กินยาและอาการสั่นดีขึ้นนะครับ การผ่าตัดก็น่าจะช่วยครับ
ค่ะวันนี้คุณผู้ชมนะคะได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคพาร์กินสันมากมายเลยค่ะทั้งการวินิจฉัยโรคพาร์กินสัน การใช้ชีวิตในประจำวันนะคะแล้วก็ยาที่รักษาโรคพาร์กินสันค่ะ ท่านได้รู้แล้วว่าจะดื้อยาหรือเปล่านะคะแล้วก็อันสุดท้ายเลยค่ะการผ่าตัดสมองนะคะที่ช่วยให้หายสั่นค่ะ สำหรับครั้งถัดไปนะคะคุณหมอจะมีมาพูดเกี่ยวกับวิธีกลไกการทดแทนค่ะและเทคนิคของการทานยาโรคพาร์กินสันค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะแล้วถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์ค่ะกดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อไม่ให้พลาดความรู้เกี่ยวกับโรคพาร์กินสันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ